สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักร ก็ขออวยพร วันปีใหม่นะครับ ให้เด็กๆทุกคน จงมีความสุขนะครับ ปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอให้หนูๆจงเป็นที่รักของพ่อแม่ ขอให้หนูๆจงตั้งใจเรียน สำหรับหนูๆที่อยากเจออาจารย์สมศักดิ์นะครับ ปีนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ไปพบอาจารย์สมศักดิ์ได้ที่ รัฐสภา มันเป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ กตัญญูรู้หน้าที่เป็น เด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง อันนี้เป็นคำขวัญนะครับ สำหรับปีใหม่ และสำหรับวันเด็กแห่งชาตินะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีออก ทุนให้อาจารย์ศักดิ์ไปแสดง มายากลให้เด็กๆ แล้วแจกมายากลให้เด็กๆด้วยนะครับ แจกมายากลให้เด็กๆด้วย อย่าลืมนะครับวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อย่าลืมนะครับ กตัญญู รู้หน้าที่ เป็นเด็กดี มีวินัย สร้างไทยให้มั่นคงครับ สวัสดีครับ